สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวใหญ่เบื่อผัวขี้งกวางแผนเป็นปีซื้อรถหนีเที่ยวคนเดียวลั่นไม่กลับจนกว่าจะหายเซ็งวันที่ 25 พฤศจิกายนสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่านางซูอายุ 56 ปีจากมณฑลเหอหนานเธอมีความเบื่อหน่ายกับพฤติกรรมเห็นแก่ตัวของสามีมานานตั้งแต่แต่งงานใหม่ๆจนถึงปัจจุบันที่เธอต้องรับผิดชอบงานบ้านเพียงคนเดียวและสามีมักจะเข้มงวดเรื่องเงินกับเธอซูกล่าวว่าเธอกับสามีเหมือนใช้ชีวิตอยู่คนละโลกสิ่งที่ทำให้ทนไม่ได้สุดๆคือความเห็นแก่ตัวของสามีที่มักมีพฤติกรรมชอบออกค่าใช้จ่ายเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับเขาเท่านั้นเขาไม่ค่อยออกค่าใช้จ่ายอะไรให้เธอเลยอย่างเวลาที่เธอต้องจ่ายค่าทางด่วนโดยใช้บัตรของสามีเขาทวงเงินจากเธอทุกครั้งแม้ว่าจะไม่กี่บาทก็ตามซูใช้เวลาเป็นปีค้นคว้าข้อมูลและฝึกฝนทักษะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวทั้งการเอาตัวรอดความรู้เกี่ยวกับการเดินทางซึ่งลูกสาวของเธอสนับสนุนความคิดนี้ด้วยและให้เงินประมาณ 100,000 กว่าบาทสำหรับซื้อรถเพื่อเดินทางเธอขับรถไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆถึง 13 แห่งในเวลา 2 เดือนระหว่างทางซูได้บันทึกวิดีโอและโพสต์ลงในโซเชียลทำให้มีผู้ติดตามมากมายส่วนใหญ่นับถือในความกล้าหาญของเธอเธอกล่าวกับแฟนๆว่าแทนที่จะรู้สึกเศร้าหดหู่และไม่พอใจกับชีวิตปัจจุบันการก้าวออกจากบ้านและออกเดินทางบนท้องถนนเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องตอนนี้ฉันรู้สึกดีและมีความสุขมากขึ้นฉันหวังว่าผู้หญิงที่แต่งงานแล้วจะดูแลความรู้สึกของตัวเองทำตามหัวใจและทำสิ่งที่ชอบได้ส่วนคำถามที่ว่าซูจะกลับไปหาสามีเมื่อไหร่เธอตอบว่าจะกลับไปอีกครั้งก็ต่อเมื่อความรู้สึกขุ่นเคืองทั้งหมดหายไปซึ่งคาดว่าน่าจะอีกนานเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณค่ะ